วัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
วันนี้ครับ Cactus Cafe Thailand ในช่วงของ Cactus Talk นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในบทเรียน บอกว่าเป็นบทเรียนเลยนะ <laughs> ผมนึกครู ในบทเรียน <laughs> ที่มีคนมาถามเราเยอะนะ ว่าเลี้ยง cactus แต่กลัวหนามอ่ะ อุ้ยหนามตำอะไรอย่างเงี้ย กลัวหนามถ้าเป็นต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย จะสามารถเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางได้ยังไง วันนี้นะรัชชี่หรือพี่รัชชี่ของเรามีคำตอบจะมาสาธิตให้ดูให้นะครับอันดับแรกก็ต้องแนะนำเรื่องก่อนการจับนะ การจับก่อนเลย
อ่า
เขาบอกกลัวหนามอะ จับยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นใหญ่ใช่ไหม
โอเค อ่า เวลาจับหนามของตัวโคลิเฟนท่านะครับ ถ้าดูตรงเนี้ย ถ้าเราจับตรงเนี้ย มัน มันจะไม่โดนตำแน่ๆ ถ้าเราไปจับตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
มันจะโดนตำ คือมันมี เอ่อ ตรงเนินหนามตรงเนี้ยมันว่างอยู่
เป็นส่วนโค้งๆใช่ไหมส่วนโค้งของมัน
เราสามารถเอานิ้ว เอานิ้วเสียบเข้าไปได้ ก็บีบบีบ
ตอนนี้จับเรียบร้อยแล้วนะครับ
กระถางออกมา เนี่ยครับ
บีบกระถางออกมา โอ้โห ดูระบบรากดิคุณรัฐ
ดินเรานี่สุดยอดนะ
ต้องร้องอุยเลยอุย
เป็นรูปกระถางเลย
โอ้โห
เทดินลงตรงนี้นะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ บีบครับ บีบ นี่เห็นไหมครับ ใช้เพียงคนคนเดียวสามารถเปลี่ยน cactus ต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีหนามได้ด้วยนะครับ หลังจากที่รู้เทคนิคในการจับหนามแล้วนะครับจับต้นออกมาแล้วเนี่ย เราดึงถอดออกมาจากกระถาง ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ใช้นิ้วมือเราเนี่ยยียีดินออกมานะครับ
เอา อืม เอารากฝอยออก
เอารากฝอยออก
ให้หมดเลย เหลือแต่รากหลัก
อันนี้ถือว่าระบบรากดีมากนะ
อืม
ต้นนี้สมบูรณ์เรื่องรากนี่พึบเลยครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใจร้อนนะ
รากฝอยทั้งนั้น
ค่อยๆค่อยๆยียีมันออกมา เราก็จะเห็นว่ามันจะมีรากฝอยออกมายาวเบื้อยเลย แล้วก็จะมีตัวที่เป็นโขดของมันนะช่วงของโขดของมันอย่างนี้
อืม
ตรงนี้ก็เรียกว่ารากรากฝอย แต่ส่วนของตรงนี้ก็คือตัวของโขดมัน เนี่ยโขดชิ้นใหญ่ๆ
โอเค
พยายามเอาดินออกให้เยอะที่สุดนะครับ
โอเค แล้วก็
ก็จะเหลือรากแล้วก็ทำการตัด
ตัดราก
การตัดนี้เพื่อเป็นการเปิดรูระบายนะครับ ให้ตัวรากเนี่ยมันสามารถดูดน้ำดูดแร่ธาตุได้ดีขึ้น
ตัดเสร็จอย่างเงี้ย เราอาจจะทิ้งไว้สัก สองสาม ชั่วโมง หรือว่าครึ่งวันให้แผลมันแห้งสักนิดนึง
ครับ
แต่ของผมไม่เป็นไรครับ ของผมจะ ใส่เลยครับ
ส่วนใหญ่คือถ้ามันไม่ใช่รากที่ใหญ่มากอะเนาะก็ไม่ต้องห่วงอะไม่ได้มัน
อืม ไม่คือถ้าลงไปแล้วอ่ะไม่เจอเชื้อรา
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
คือถ้าวัสดุปลูกเราสะอาดนะไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลย
โอ้นี่ฮะ กลับมาที่เบสิกของเรื่องของวัสดุการปลูก
อืม โอเคเนี่ยผมตัดประมาณเนี้ยแล้วผมก็เตรียมกระถางที่ไซส์มันใหญ่ขึ้นมาจากเดิม
จากไซส์สีดำนี้นะครับ
ห่างอยู่ประมาณสองเซนได้ตัวนี้มันเป็นไม้โตเร็ว ก็ลอง
ตักจากนั้นไหมหรือว่าจะยก
หินภูเขาไฟ โอเคเข้านี่เลยแล้วกันอ่ะ
อ่าโอเค อันนี้จะสาธิตให้ดูว่าคนคนเดียวทำได้
นี่นะครับจับยังจับอยู่เหมือนเดิมนะครับ
สำหรับมือใหม่ก็อาจจะแรกๆก็อาจจะ จับไม่ถนัดเหมือนอย่างนี้นะครับอันนี้เขาทำมาเยอะแล้ว ก็เป็นธรรมดาครับ ไหนๆในในการทำอะไรใหม่ๆมันก็ยากอย่างนี้แหละครับ ถ้ามือใหม่เราก็อาจจะเก้ๆกังๆนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเราฝึกเราทำบ่อยๆครับเดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญนะครับ ตัวต้นก็อยู่ตรง center ตรงกลางพอดีด้วยตอนนี้นะครับ
โอเค นะครับ
ดูตำแหน่งนะครับให้กล้องลองดูตำแหน่ง
เดี๋ยวกล้องลอง ถ่ายดู
คือการจัดวางนะครับในส่วน
ตำแหน่งรอยที่เราปลูกไว้อะก็คือรอยเดิมที่มันอยู่ในดิน มีเศษดินอะไรก็ปัดปัดออก ก่อนที่จะโรย หินหรือว่าโรยดินญี่ปุ่นกบทับหน้ามัน นี่จะโรยเลยนะครับ ป๊าบ เรียบร้อยครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็
จบไปเรียบร้อย
อันนี้ เดี๋ยวเรา ทิ้งไว้สัก หนึ่งวันให้รากเลิกมันเซ็ตตัวอะไรนิดนึงแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมารดน้ำ พรุ่งนี้เช้าก็รดน้ำเลยรดให้ชุ่มเลยครับผม
ครับผม
แล้วก็ไว้ที่อาจจะไว้ที่ถ้าบ้านคุณเนี่ยแดดมันจัดมากอ่ะอย่าเพิ่งเอาไปไว้ตรงนั้น
เป็นไงเอ่ย หลังจากที่เปลี่ยนใหม่ๆอย่าพึ่ง
ใช่ใช่เอาไปไว้ในที่ที่มันแดดช่วงเช้าหรืออะไรเงี้ย
ครับ
คือถ้าเกิดว่าไว้ในที่แดดจัดมากๆเนี่ยต้นไม้มันอาจจะฟื้นตัวช้าเพราะว่ามันสูญเสียน้ำไปอย่างรวดเร็ว
มันเพิ่งปรับสภาพมาเนาะ
ใช่รากมันยังไม่เดิน
ครับ
ก็ไว้ที่ที่มีแดดรำไรสักหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวรากมันจะเริ่มเดินเริ่มดูดน้ำครับแล้วค่อยย้ายไปปลูกตามปกติ
ก็จบไปครับกับ รายการ Cactus Talk ไขข้อข้องใจสำหรับกับการเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่ทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ท้ายนี้ครับ ถ้าแฟนเพจท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามากด หรือเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เพจของเราหรือที่ YouTube ของเราได้เหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับผม งั้นไปก่อนนะครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ